สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องสาวเบียร์นางเอกเกินบาทนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้างานแล้วนะคะ พี่น้องพิกัดวันนี้ที่งานข้าวหอมมะลิโลกนะคะ พี่น้องนะคะ ที่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ พี่น้องนะคะ เราได้พากันไปนอนบ้านนะคะ พี่น้องเพราะว่าไกลบ้านอยู่นะคะ พี่น้องก็เลยพากันไปนอนบ้านนะคะ ก็พากันออกมา 5 โมงนิดๆตอนนี้6 โมงถึงงานประมาณ6 โมงกว่านะคะ พี่น้องนะคะ ให้พี่บัสแกไปตั้งของนะคะ พี่น้องนะคะเรากลับมาหน้างานนะคะ พี่น้อง <coughs> หลายวันที่ผ่านมานี่ทุกคนไม่ค่อยได้ลงคลิปเหมือนแบบถ่ายกล้องตั้งหน้าถ่ายตัวเองอะไรประมาณนี้ทุกคน เป็นแบบว่าเหมือนเป็นบ่ฮู้ว่าเป็นหยังนะคะ พี่น้องเป็นรู้สึกว่ามันเครียดแล้วก็คิดอะไรไม่รู้ตัวเองมันเหมือนเบลอไปอะเบลอไปเรื่อยทุกคนมันแบบขาดความมั่นใจในตัวเองเวลาแบบเจอใครหรือว่าเจอคนอื่นอะไรประมาณเนี้ย เวลาแบบว่าอยู่กับไอ้บัสแรกๆก็จะเป็นแบบย้านเลากลัวแกย้านเลาร้ายย้านเลาด่าย้านเลาตวาดใส่เป็นประมาณนั้นนะคะ ก็บอกพี่บาสว่าเนี่ยหนูมีอาการแบบประมาณนี้นะอะไรแบบนี้ก็บอกแก แกก็แบบเออหนูอาจจะเครียดหรือหนูอาจจะแบบคิดมากหรือเปล่าแกก็เลยมันปลอบประโลมปลอบใจไปแล้วมันก็ไม่มีอะไรทุกคนมันผ่านไป2-3 วัน ก็เป็นอีก ที่แรกก็เหมือนแบบบ่ได้เป็นหยังเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นบางครั้งแล้วก็วูบๆมาอะไรประมาณนี้ทุกคน มันไม่รู้ว่าเป็นตั้งแต่ตอนไหนนะทุกคนไม่รู้เพราะว่าหนูก็เหมือนบางเทื่อเฮาพ้อ FC เฮาก็ย้านเพิ่นถามเฮากับเรื่องที่บางเรื่องเนาะพี่น้องบางเทื่อเพิ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิถามหยังหรอกแต่ว่าบางคนเขาถามคำถามที่มัน after shock มาก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงก็มีอะไรซี้นะเฮ็ดให้เฮาแบบ บางเรื่องเฮาอาจสิบ่อยากเว้าฮอดแต่ว่าเพิ่นก็ถามซี้นะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ฮู้เนาะเฮาจะว่าจั่งใดล่ะพี่น้องมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาแบบย้านกับการคนย้านพ้อคนถามอันนั้นอันนี้ซี้นะ มันก็แปลกดีพี่น้องก็รู้สึกว่าเออหนูบ่ฮู้ว่าหนูเป็นอิหยังนะคะหนูก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายคลิป ปกติจะถ่ายเนาะทุกคนจะตั้งกล้องถ่ายออกจากงานหรือว่าตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยจะถ่ายแต่มันเหมือนแบบขาดความมั่นใจไม่กล้าตั้งกล้องขึ้นมาถ่ายอะไรประมาณนี้ก็จนแบบเมื่อวานนี้ไปพบพี่สอกับพี่นุ้ยเนาะทุกคนก็บอกกันปกติเลยพี่น้องจู่ๆอาการมันแบบนิ่งแล้วเหมือนแบบหนูเบลอแล้วเหมือนแบบไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกันอะไรประมาณบ่ฮู้ว่าเพิ่นเว้าหยังแหน่มันเริ่มเออเริ่มจับใจความกับคำเว้าคนบ่ได้พี่น้องมันเป็นแบบว่า มันนิ่งมันตอบไม่ได้อะไรประมาณนี้มันพูดเริ่มพูดไม่รู้เรื่องลิ้นเริ่มพันกันมันบอกอะไรไม่ได้ทุกคนมันเริ่มนี่ไอ้บัสก็เริ่มเห็นความผิดปกติแล้วแต่ว่าเราก็บ่ได้ว่าหยังสินะเราก็ยังถ้าเบิ่งอยู่เพราะว่า ปกติเมื่อวานนัดกันเนาะกับพี่ๆเขาว่าจะไปหาพี่ปอมแปมกับพี่ฮอดดี้ จู่ๆอารมณ์แบบ ย้านขึ้นมาย้านแบบสิไห้บัดนี้พี่น้องมันสิไห้น้ำตามันหงหน่วย บัดนี้จั่งใดขึ้นรถมาได้หนูไห้บักคักพี่น้องเมื่อวานไห้แบบไห้ ร้องไห้หนักมากจนแบบ พี่บาสแกแบบก็ปลอบใจไปอะไรนี่ก็เลยแบบบอกว่าให้หนูอะดูซีรีส์หนูจะไม่ได้แบบเอาสมองหนูจะได้เอาสมองนั้นไปจดจ่อแต่กับซีรีส์อะไรประมาณนี้หนูจะได้แบบไม่ต้องมาคิดมากอะไรประมาณนี้ไหมทุกคนมัน หนูบอกหนูอธิบายไม่ถูกว่ามันเป็นอารมณ์ประมาณไหนสิแหมหนูบอกทุกคนบ่ถูก แต่ว่ามันเฮ็ดให้เราแบบขาดความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ บ่กล้าพ้อคนซี้แหมพี่น้องมันเป็นแบบสิย้านๆน่ะบ่หนูบอกบ่ถูกหนูก็บอกพี่บัสแค่ว่า เนี่ยหนูย้านหนูบ่รู้ว่าหนูเป็นหยังหนูคือย้านแบบย้านพ้อคนนั้นย้านพ้อเขาเจ้าถามจั่งซั้นจั่งซี้ย้าน ซี้แหมหนูบ่รู้หนูจะเฮ็ดจั่งใดซี้นะแกก็เลยบอกว่าให้หนูอะ ไปดูซีรีส์ดูเผื่อแบบว่ามันจะดีขึ้นเพราะว่าถ้าหนูดูซีรีส์หนูอาจจะแบบไม่ได้โฟกัสเกี่ยวกับเรื่องอื่นอะไรแบบนี้หนูก็เลยไปเบิ่งก็ดีขึ้นมานะคะพี่น้องดีขึ้นมาเพราะว่า ก็มีเบิ่งก็แล้วก็ พอดีไอ้บัสเลาก็แบบ เวลาแกเล่นดนตรีเสร็จอะไรแกก็มาดูเราแกก็แวะมาดูตลอดอะไรเงี้ย ตี 2กว่าแล้วก็ลงมาเบิ่ง แกก็มาดู แล้ววันนี้แปลกมากเลยเป็นวันที่นอน นอนตั้งแต่ เที่ยงคืน มาตื่นอีกทีก็ บ่าย 3ค่ะพี่น้องนะคะตื่นอีกทีบ่าย 3รู้สึกว่าตัวเองนอนทำไมนอนเยอะจัง แล้วก็มีรู้สึกว่าเจ้าของ ใช้สมองหลายพี่น้องช่วงนี้มันเหมือนแบบเวลาเราอยู่คนเดียวมันอาจจะทำให้เราแบบคิดเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าทุกคนมันก็เลยแบบว่าทำให้เราแบบขาดความมั่นใจในตัวเองทำให้เราแบบตื่นตระหนก เวลาพ้อคนหรือว่าบางเทื่อ FC เพิ่นมาพ้อเราเนาะผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้แบบว่า เขาเอิ้นว่าหยังเพิ่นก็บ่ได้ ไม่ได้ติดตามเราอะไรประมาณเนี้ยเพิ่นอาจจะเห็นเราเพิ่นก็สิทักหรือเพิ่นอาจสิถามในบางเรื่องที่มันอาจจะกระตุ้นหรือว่าถูกจุดที่แบบ เราบ่สามารถที่จะลืมมันได้จั่งซี้มันก็เลยเฮ็ดให้เราแบบว่า คิดพ้อแล้วก็เก็บมาคิดจั่งซี้นะพี่น้องแล้วมันก็บวกกับ ช่วงนี้น้องจะลงมาอยู่บ้านใช่ไหมเราก็รีบเคลียร์อะไรมันเสร็จแล้วก็มีเกี่ยวกับ เรื่องของออร์แกนมาอีกทุกคนมันก็เลยแบบทำให้เราแบบใช้สมองเยอะนิดนึงช่วงนี้นะคะ ยอมรับว่าใช้สมองหลายอีหลีพี่น้องมันรู้สึกว่ามันเครียดจักหน่อยนะคะพี่น้อง มัน หลายเรื่อง นะคะพี่น้อง เมื่อวานก็มีแม่แม่ แกก็โทรมาพูดคุยด้วยแกแบบเข้าใจเราอยู่แม่เราก็บ่อยากให้เราคิดหลายหรือว่าอยากให้เครียด ก็ขอบคุณแม่มากๆนะคะ ที่แม่ว่าแม่โทรมาหาแล้วก็มาเว้านำมามีเรื่องทำให้เราแบบมีกำลังใจขึ้นนะคะ พี่น้องดีขึ้นแต่ว่าทุกคนเห็นหน้านี้ไหม มันดูออกเลยว่าหนูนะไม่รู้สึกว่ายัง มันบ่สดใสนะพี่น้องมันรู้สึกมันบ่สดใสมันบอกบ่ถูก <laughs> มันก็ ดีขึ้นมานิดนึงทุกคนแต่มันรู้สึกว่ามันยังใจเรามันเป็นยังไงล่ะทุกคน มันยังรู้สึกว่าเหมือนมันหมองหม่นนะทุกคนมันบอกไม่ถูก แต่ว่ารู้ว่ามันเป็นอะไรทุกคนมันบอกไม่ถูก มันรู้สึกแค่ว่าเหมือนแบบ รู้สึกแค่ว่ามันไม่มีความสุขอะ มันรู้สึกมันแบบ มันบอกบ่ถูกเนาะพี่น้องจักสิว่าจั่งใดดอก แต่ทุกคนก็บอกว่าให้หนูไปตรวจหมออะไรเงี้ยหนูจะรู้ว่าตัวเองก็อาจจะไหวอยู่ทุกคน มันก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นแพนิคหรือเป็นโรคซึมเศร้า แต่ว่ารู้สึกว่าแค่ว่ามันเป็นช่วงหนึ่งที่แบบ เราอาจจะเจออะไรที่มันแบบกระทบจิตเราที่มันแตกไปอะไรมันก็เลยเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวก็ รอดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ พี่น้องถ้าไม่ไหวจริงๆก็อาจจะได้พบ แพทย์จริงๆ หรือว่าพบหมอจริงๆนะทุกคน แต่ก็ดูไปก่อนว่าอีกวันสองวันนี้ตัวเองจะดีขึ้นไหมอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้เหมือนแบบไม่ได้คิดมากนะทุกคนแต่มันเหมือนมันแบบ มันเหมือนว่าขาดความมั่นใจในการเจอใครสักคนอะไรเงี้ยมันเจอผู้ใดย้านเขาเจ้าจั่งซี้มันเป็นแบบเสียนย้าน อ่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยว ยังไงก็คลิปนี้นะคะ พี่น้องก็ถ่ายตัวเอง หลังจากที่ไม่ได้ถ่ายมาหลายวัน นะคะ ทุกคนไม่ว่ากันนะ <laughs> เอาล่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยว เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย